เดี๋ยวทีมเคลื่อนย้ายบายศรีนะครับนำบายศรีเล็กขึ้นไปได้เลยครับเคลื่อนบายศรีเล็กขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับเชิญเลยครับขออนุญาตกระชับเวลาในช่วงนี้นะฮะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมพื้นที่ นะครับบายศรีเล็กด้านหน้าครับทีมงานครับ set up ขึ้นไปชั้นที่2ได้เลยครับโอเคครับขอบคุณมากครับและตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ โอเคนะครับตอนนี้พร้อมนะครับ ฝั่งนู้นครับฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
สังเก ตนะคะพานบายศรีนะคะหรือว่าขันหมากเบงนะคะสปป.ลาวก็จะเน้นไปที่ดอกดาวเรืองนะคะ เป็นการอวยพรให้เจริญรุ่งเรืองในชีวิตด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็สีเหลืองก็เป็นสีมงคลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกบายศรีนะครับสองวัฒนธรรมวันนี้เราจะมีบายศรีสองวัฒนธรรมซึ่งสวยงามนะครับคนละรูปแบบเลยทีเดียวฮะ
ใช่แล้วค่ะถือว่าสวยงามไม่แพ้กันนะคะ
ใช่แล้วครับและอีกอัตลักษณ์หนึ่งก็คือ
กราบขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าแขวงคำม่วนสปป.ลาวนะครับนายวันชัยพองสวรรค์นะครับที่อำนวย วันยิ่งใหญ่อลังการจากสปป.ลาวข้ามฝั่งมาเลยทีเดียวนะฮะนี่คือแรงศรัทธานะครับผมขององค์พญาศรีสัตตนาคราช
วางสอดซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็เดินออกได้เลยนะคะเรียนเชิญนะคะ
เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญครับ โอ้โห ขบวนจากสปป.ลาวนี่ ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับบายศรีก็สวยงามมากครับผม
และงดงามไม่แพ้จากทางนครพนมเลยทีเดียวค่ะ
เชิญได้เลยครับขึ้นทางด้านซ้าย
ครั้งนี้นะคะวางบนประลัมพิธีค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะเซตต่อมาจากทางสปป.ลาวค่ะ
เสียงปรบมือต้อนรับขบวนจากสปป.ลาวด้วย
และเซตต่อไปจะเป็นเซตของทางภาคเอกชนนะคะแล้วก็ผู้สนับสนุนงานในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพประกันภัยนะคะ
แอร์เอเชียครับผม นอกจากนี้แล้วนะครับเรามีผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มพญานาคครับน้ำตาลสดานะครับเครื่องดื่มซิงค์นะครับผมและรวมไปถึงนะครับ
และนะคะน้ำตาลสดาในครั้งนี้ด้วย
โอเคครับเชิญเลยครับเชิญทุกท่านวางเครื่องสักการะบูชาเลยครับ
และพี่ๆเจ้าหน้าที่จากสำนักงานที่ดินจังหวัดนครพนมนะคะเรียนเชิญวางขันหมากเบงในครั้งนี้ค่ะและตอนนี้ก็จะเป็นขบวน ทุกท่านสามารถนะคะ ชิญวางขันหมากเบงที่ประรำพิธี และสามารถเลี้ยวออกได้เลยนะคะ
เหล่านางรำนะครับนางฟ้าแห่งศรีสัตนคราชนะครับอวตารแห่งความเมตตางามสง่าในอาภรณ์ทั้ง7สีนะครับได้รับแรงบันดาลใจจาก
ต่อไปค่ะจะเป็นผู้สนับสนุนเครื่องดื่มพญานาคนะคะ
เครื่องดื่มสตริงนะครับนี่ เพนบาร์นะครับมีใบสีพญานาค7เสียน
จะขออนุญาตบันทึกภาพคณะส่วนราชการจากทางเรนูนครสักครู่หนึ่งนะคะนำโดยว่าจะเป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านเลยนะคะวันนี้
เอาละครับ
จากอำเภอเรนูนครค่ะ
เรนูนครนะฮะ
เรนูนครนะคะเพิ่นว่าขันมักเบ่งแล้วกับเลี้ยวซ้ายเลยนะคะแล้วก็จะเป็นขบวนน้องๆนางรำจากอำเภอเรนูนครนั่นเองค่ะ
วางเรียบร้อยแล้วออกด้านซ้ายได้เลยนะครับเดี๋ยว
สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะเว้นช่องไฟด้วยดูคอคนข้างหน้าดูแถวซ้ายขวาให้ดีนะคะ ขณะนี้นะคะเราจะร่วมรำทั้งหมด4เพลงนะคะส่วนเพลงที่5และเพลงที่6ค่ะเราจะอนุญาตให้กับนักท่องเที่ยว